สวัสดีครับ มีค่ำคืนหนึ่งที่นนทบุรีครับ ในงานสมโภชศาลหลักเมือง คือบรรยากาศมันควรจะดูขลังๆเนอะแต่กลับมีเวทีหนึ่งที่ร้อนแรงมาก กลายเป็นไวรัลในโซเชียลเลยครับ เวทีของนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ น้องต้นข้าวสุปรียาครับ คืนนั้นแบบ โอ้โห คนดูล้นทะลักออกมาเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์นี้กันหน่อย จากข้อมูลที่หลาย ๆ คนส่งเข้ามาให้เราดู มีทั้งคลิปทั้งคอมเมนต์ต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่คนดูที่เยอะนะ แต่คือพลังของคอมเมนต์ที่ตามมา มันเหมือนพายุเลย แต่เป็นพายุที่แปลกมาก คือมันแบ่งเป็น สอง กระแสชัดเจนสุด ๆ เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ลึก ๆ ครับว่า ท่ามกลางเสียงวิจารณ์เนี่ยทำไมทำไมเสียงแห่งความรักที่แฟนคลับมีให้น้องต้นข้าวถึงได้ดังสนั่น จนกลบเสียงอื่นไปเกือบหมด
เป็นเคสที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนภาพของแฟนคลับยุคใหม่ โดยเฉพาะในวงการลูกทุ่งที่มีวิธีแสดงออกที่แบบว่าซับซ้อนกว่าที่เราคิด พวกเขาไม่ได้แค่รับสื่ออย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่เหมือนคณะกรรมการที่แยกแยะได้ด้วยว่าอะไรควรติอะไรควรชม เขาสามารถวิจารณ์ทีมงานได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ปกป้องศิลปินสุดหัวใจเลยค่ะ
อืม น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยดีกว่า เสียงสะท้อนสองฝั่งจากหน้าเวทีที่นนท์คืนนั้น คือพอคลิปมันแชร์ออกไปปุ๊บ คอมเมนต์ก็มาพรึบเลย ฝั่งแรกนี่ชัดเจนมาก คือกลุ่มที่มองว่าท่าเต้นของแดนเซอร์อาจจะดู เอ่อ แรงไปหน่อยสำหรับงานสมโภชศาลหลักเมือง ซึ่งนี่คือจุดที่เกิดดราม่าเล็กๆขึ้นมา
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่หวังดีนะคะ มีเหตุผลเพราะบริบทของงานเป็นงานราชการ การแสดงความเห็นเรื่องความเหมาะสมก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ ซึ่งคอมเมนต์กลุ่มนี้ก็มีเหตุผลของเขา แต่ที่ผมทึ่งคือ คือมันไม่ได้ลุกลามเป็นไฟลามทุ่ง เพราะมีคลื่นอีกลูกหนึ่งที่ใหญ่กว่ามหาศาลซัดเข้ามากลุบไปหมดเลย นั่นคือฝั่งของแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความชื่นชมในตัวน้องต้นข้าวแบบถล่มทลายจริง ๆ ครับ
อ่า ตรงนี้คือหัวใจของเรื่องเลย มันแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะของแฟนคลับที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ พวกเขาสามารถติเพื่อก่อได้อย่างตรงจุด คือชี้ไปที่องค์ประกอบของโชว์ ไม่ใช่ตัวศิลปิน การแยกแยะแบบนี้มันเหมือนเป็นการประกาศจุดยืนเลยว่า เราวิจารณ์ทีมงานนะ แต่ตัวศิลปินหลักน่ะ พวกเราจะปกป้องเอง
จริงด้วยครับ มันสะท้อนว่าความผูกพันที่พวกเขามีต่อศิลปินมันลึกซึ้งจริง ๆ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ภาพรวมของโชว์ในคืนนั้นคืนเดียว
ปกติเรื่องแบบนี้น่าจะลามไปถึงศิลปินนะ แต่นี่ทำไมไฟดราม่ามันจุดไม่ติดเลย พลังความรักที่ว่ามันกลบมิดไปเลยเหรอครับ
พอพูดถึงความรักที่ท่วมท้นขนาดนี้ สงสัยเลยว่ามันมาจากอะไรกันแน่ ในคอมเมนต์มีบอกใบ้ไว้บ้างไหมคะ ผมเห็นข้อความที่มันทรงพลังมากๆอยู่หลายอันเลย
โอ้โห ชัดเจนมาก ลองไล่เลียงกันดูได้เลยครับ
จะขอยกตัวอย่างจากข้อมูลที่ได้มานะ มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนสั้นๆ แต่ความหมายยิ่งใหญ่มาก เขาเขียนว่า น้องต้นข้าว งานนี้รักจนล้นนนทบุรีครับ แล้วก็มีรูปหัวใจรัวๆเลย
อือหือคำว่าล้นนนทบุรีนี่ไม่ใช่แค่คำชมธรรมดาแล้วนะ มันเป็นการเปรียบเทียบภาพที่ชัดเจนมาก คือความรักมันมากมายจนแบบว่าเกินขอบเขตจังหวัดไปแล้ว
จริงด้วย หรืออย่างคอมเมนต์นี้ ได้ไปดูใกล้ๆ ดีใจที่สุด รักต้นข้าวมาก มันให้ความรู้สึกส่วนตัวมากๆ เหมือนเป็นความสำเร็จของแฟนคลับคนนั้นเลย
ชอบ เก่ง แต่มันคือคำว่ารัก ภูมิใจ ดีใจ
ถูกต้องเลยค่ะ คำพวกนี้มันบ่งบอกความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งมาก และถ้าเราถอยออกมาดูภาพกว้างขึ้น ปรากฏการณ์นี้มันเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมบ้านๆของวงการลูกทุ่ง ที่ความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่บนเวที แต่มันคือความผูกพันแบบเอ่อพ่อลูกหรือป้าหลาน
อ๋อ
โดยเฉพาะข้อมูลที่บอกว่ามีแฟนคลับกลุ่มคุณลุงคุณป้าคุณยายเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามหาชนแฟนเพลงอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เป็นเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเกราะป้องกันทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งกว่าแฟนคลับ เคป๊อป บางกลุ่มเสียอีก เพราะมันหยั่งรากลึกในโครงสร้างครอบครัวของสังคมไทยเลย
น่าสนใจมากครับที่เปรียบเทียบกับ K-pop ซึ่งแฟนดอมแข็งแกร่งมาก แต่เคสนี้มีความเป็นครอบครัวเข้ามาด้วย แล้วคุณสมบัติอะไรในตัวน้องต้นข้าวล่ะครับ ที่ทำให้คนรู้สึกรักเหมือนเป็นลูกเป็นหลานได้ขนาดนี้
จากข้อมูลที่แฟนคลับคอมเมนต์กันอย่างเป็นเอกฉันท์เหมือนเป็นมติมหาชนเลยค่ะ ว่ามีคุณสมบัติเด่นๆ อยู่หลายข้อที่มัดใจพวกเขาได้อยู่หมัด
ผมเห็น list นั้นแล้วครับ น่าทึ่งมาก ไล่มาตั้งแต่เรียบร้อย น่ารัก วางตัวดี แล้วก็เสียงดีมาก เป็นมืออาชีพ entertain เก่ง มีความกตัญญู และข้อสุดท้ายคือมีเสน่ห์บนเวทีที่หาได้ยาก คือมันครบเครื่องจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลย
ถ้าให้วิเคราะห์จาก list นี้นะคะ จุดที่สร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับศิลปิน โดยเฉพาะศิลปินที่ยังอายุน้อย คือ สามคำแรกเลยค่ะ เรียบร้อย น่ารัก และวางตัวดี
อืม
ในสังคมไทย คุณสมบัติเหล่านี้มีค่ามากกว่าความสามารถเสียอีก เพราะมันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณภาพของคน มันทำให้แฟนคลับ โดยเฉพาะผู้ใหญ่รู้สึกอยากปกป้อง อยากสนับสนุน เพราะเขามองเห็นอนาคตที่ดีของเด็กคนนี้ มันคือการสร้างความไว้วางใจที่ยั่งยืนมากๆค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าพื้นฐานดีแล้วเรื่องอื่นๆ ก็จะตามมาเอง ผมชอบประเด็นเรื่องความกตัญญูนะครับ มันเป็นคุณสมบัติที่คนไทยให้ค่าสูงมาก การที่แฟนคลับมองเห็นสิ่งนี้ในตัวศิลปิน มันคงทำให้ความรักยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ ความกตัญญูในวัฒนธรรมไทยคือเครื่องหมายของคนดีเลย การที่ศิลปินแสดงออกถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งแฟนเพลง มันจะสร้างแรงสนับสนุนมหาศาล เพราะคนจะรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่ลืมตัว
ก็ยิ่งอยากจะผลักดันให้ไปได้ไกลขึ้นอีก
ใช่ค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าแก่นแท้ของความเป็นศิลปินไม่แข็งแกร่งพอ ซึ่งนั่นก็คือเสียงร้อง
โอ้โห เรื่องเสียงนี่คำชมมาเต็มจริง ๆ ครับ ผมเจอคอมเมนต์ที่เขียนได้เห็นภาพมากอย่างเช่น หลงเสียงมากๆ เสียงต้นข้าวมีมนต์ขลัง ฟังแล้วจับใจสุด
อืมคำว่ามนต์ขลังนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ หรืออีกคอมเมนต์ที่บอกว่าเสียงร้องสะอาดคมชัด ฟังแล้วขนลุก นี่คือคำชมจากคนที่ตั้งใจฟังจริง ๆ เขาไม่ได้มองแค่ภาพลักษณ์ภายนอก แต่เขาตกหลุมรักในแก่นของความเป็นศิลปินเลย
ใช่ค่ะ เสียงคือเครื่องมือพิสูจน์ตัวเองที่ดีที่สุดของนักร้อง และจากคอมเมนต์เหล่านี้ แสดงว่าน้องต้นข้าวได้พิสูจน์ตัวเองผ่านจุดนั้นมาแล้ว เมื่อฐานตรงนี้มั่นคงแล้ว คุณสมบัติอื่น ๆ ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวดีหรือความน่ารัก มันก็จะเข้ามาเสริมให้ภาพรวมของศิลปินคนนี้สมบูรณ์แบบและน่าสนับสนุนยิ่งขึ้นไปอีก
พอพูดถึงการพิสูจน์ตัวเอง มันมีอีกมิติหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจและสำคัญมากๆเลย คือการปรากฏตัวของแฟนคลับกลุ่มดั้งเดิมครับ พวกเขาไม่ใช่แฟนคลับหน้าใหม่ที่เพิ่งมาตามตอนมีกระแส แต่เป็นคนที่ตามเชียร์น้องต้นข้าวมาตั้งแต่
ตั้งแต่สมัยประกวดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตั้งแต่รายการดวลเพลงชิงทุนนู่นเลย
อ่า กลุ่มนี้คือรากฐานที่แท้จริงเลยค่ะ เป็นกลุ่มที่ประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับศิลปินทุกคน
จริงครับ อ่านคอมเมนต์ของพวกเขาแล้วรู้สึกอบอุ่นแทนเลย มีคนที่เขียนว่าเชียร์น้องมาตั้งแต่เข้าประกวดครั้งแรก ดีใจที่น้องมาได้ไกลขนาดนี้
อืม
หรืออีกคนบอกว่าตั้งแต่น้องประกวดก็รักเลย ทุกเวทีที่ร้องคือเพราะมาก มันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้เฝ้ามองการเติบโตของใครสักคนที่เราเอาใจช่วยมาตลอดจริง ๆ
ปรากฏการณ์นี้ในทางจิตวิทยาแฟนคลับมันมีพลังมากนะคะ แฟนคลับกลุ่มนี้คือฐานแฟนเพลงที่เหนียวแน่นที่สุด เพราะการสนับสนุนของพวกเขาไม่ใช่กระแสชั่วข้ามคืน แต่เป็นการลงทุนทางอารมณ์ที่สั่งสมมานาน พวกเขาได้เห็นพัฒนาการ เห็นความพยายาม มันเหมือนกับ IKEA Effect ในโลกของแฟนคลับนะคะ
IKEA Effect ยังไงครับ
คือเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมในการสร้างหรือประกอบใครสักคนขึ้นมา เราจะยิ่งรักและผูกพันกับสิ่งนั้นมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย คือพวกเขารู้สึกเป็นเจ้าของความสำเร็จร่วมกันนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ พวกเขาคือเครื่องยืนยันที่มีชีวิตว่าความสำเร็จของต้นข้าวไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยหรือกระแสไวรัลอย่างเดียว แต่มาจากความสามารถที่พิสูจน์ตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง และแฟนคลับกลุ่มนี้คือพยานคนสำคัญ พวกเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ค้ำประกันคุณภาพของศิลปินให้กับแฟนคลับหน้าใหม่ๆ ด้วยซ้ำไป
เป็นพลังที่ทำให้ชื่อเสียงของศิลปินคนนี้ มีโอกาสยืนระยะได้อย่างแข็งแรงในระยะยาว
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ดังแล้วหายไป
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว ผมว่าเราพอจะเห็นภาพรวมของปรากฏการณ์ที่นนทบุรีได้ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญบนเส้นทางของศิลปินที่กำลังพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด คือยิ่งอยู่สูง ก็ยิ่งต้องเจอความคิดเห็นที่หลากหลายเป็นธรรมดา
แน่นอนค่ะ มันเป็นสัจธรรมของวงการนี้
แต่สำหรับกรณีของน้องต้นข้าว สิ่งที่น่าทึ่งคือท่ามกลางลมที่พัดมาหลากหลายทิศทาง เสียงที่ดังที่สุดและทรงพลังที่สุด กลับกลายเป็นเสียงแห่งความรัก ที่พร้อมจะสนับสนุนในทุกย่างก้าวอย่างไม่มีเงื่อนไขเลย
อืม
ข้อมูลที่เราได้มาสรุปไว้ชัดเจนมากครับว่า คืนนั้นนนทบุรีไม่ได้ดังเพราะดราม่าเรื่องแดนเซอร์ แต่ดังเพราะเสียงปรบมือ เสียงกรี๊ดและเสียงชื่นชม ที่แฟนๆทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่มอบให้ศิลปินที่พวกเขารัก
ปรากฏการณ์นี้สะท้อนความจริงที่สำคัญอย่างหนึ่งในวงการบันเทิงยุคนี้ได้เลยค่ะว่า สุดท้ายแล้วแก่นแท้มันสำคัญที่สุด ความสามารถที่แท้จริงบวกกับการวางตัวที่ดี มันสามารถสร้างกลุ่มผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่ง จนเป็นเหมือนกำแพงเมือง ที่คอยปกป้องกระแสวิจารณ์ด้านอื่นๆ ได้เกือบทั้งหมดทำให้คุณค่าในตัวศิลปินยังคงส่องสว่างอยู่เสมอ
เหมือนกับว่าถ้าแก่นกลางแข็งแรงพอ ต่อให้มีลมพายุพัดมาบ้าง ก็ทำอะไรได้มากนัก
ใช่ค่ะ ก็ทำได้แค่ทำให้กิ่งก้านไหวเล็กน้อย แต่ไม่สามารถโค่นต้นไม้ทั้งต้นลงได้
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมาครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อ ในยุคที่กระแสโซเชียลมีเดียสามารถสร้างดราม่าและทำลายศิลปินได้ในชั่วข้ามคืน อะไรคือส่วนผสมที่แท้จริงที่ทำให้ความรักของแฟนคลับ ยังคงเป็นพลังที่แข็งแกร่งและยั่งยืน จนสามารถอยู่เหนือดราม่าทั้งปวงได้ มันเป็นแค่เรื่องของความสามารถ หรือมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ผิดมากแค่ไหน ขอบคุณค่ะ หากวันนี้ใจขอสิเผยคำ